สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Black Desert ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำชุดเกราะเทพที่ล่วงลับนะครับผม ซึ่งการทำชุดชุดเกราะเทพที่ล่วงลับเนี่ย คือสิ่งที่เพื่อนต้องมีเลยก็คือเนี่ยจะเป็นเกราะบอสขั้นเบนนะครับ หรือ V นะฮะแล้วก็ต้องเป็นคาพาขั้นสิบนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนี้ที่เพื่อนต้องมีเลยคือนี่ครับผมเป็นไฟเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนมีอ่ากระตังถึงแล้วเนี่ยก็ พีตลาดไว้รอเลยก็ได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะครับ ก็จะมาให้ดูว่า เอ้ย วิธีการทำเนี่ย อะไรเงี้ยนะครับ ว่ามันทำยากยากไหมเผื่อใครแบบมีข้อสงสัยหรือว่า ไม่รู้วิธีการทำเกาะบอสเทพผู้ล่วงลับนะครับ แต่เดี๋ยวผมก็จะ ซื้อคาพาร์นี่แล้วก็มายัดรัวๆให้ให้เห็นเลยครับว่า ถ้าเกิดว่าคาพาขั้นสิบแล้วเนี่ย เราต้องทำอะไรต่อ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็ง่ายมากก็เดี๋ยวไป นี่ปึ๊บ ยัดนี่ยัดคาพาร์ปั้ง อีก ปัง อ่ะ หลังจากเรายัดคาพาขั้นสิบแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็ต้องเอาของเนี่ยไปส่งให้ดอริมบอกิมดูนะครับ ที่เผ่าเฮมเนี่ย สิ่งที่เพื่อนต้องมีคือเกาะคาพาขั้นสิบนะครับ แล้วก็ไฟนะครับ อย่างที่เราได้บอกไว้เลยข้างต้นนะฮะ โอเค แล้วก็ควบม้าเนี่ยมาถึงเผ่าเฮมนะครับ เผื่อเพื่อนบางท่านยังไม่รู้นะครับว่าดอริมอกิมอยู่ที่ไหนนะครับ ก็จะอยู่ตรงเผ่าเฮมตรงนี้เลย ให้เพื่อนขับม้ามาอย่างเงี้ย เห็นประตูทางเข้าปะปึ๊บนี่เราก็ ขับเข้าไปเลย ขับเข้าไปแล้วก็ลงไปหาทางลงตามทางลงไปที่สุดนะครับ อย่าอย่ากระโดดลงไปนะครับ ถ้าไม่ใช่อโดนัสนะครับผม เพราะว่า ม้านี่มีโอกาสตายสูงมากครับ เพราะว่าเหวมันลึกเหวมันลึก เนี่ยพอเราขับมาเรื่อยปุ๊บ ก็จะเห็นดอริมอกิมอยู่เดี่ยวๆโดดๆเลยนะฮะ แต่ผมขอเนี่ยเปลี่ยนตัวก่อนนะฮะ อ่ะ นี่เราเปลี่ยนตัวเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เพื่อนต้องมีคือการถอดชุดเกราะแล้วก็เอาไฟมาเตรียมไว้นะครับ นี่แต่ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆต้องเปิด quest เป็น quest ทั้งหมดก่อนนะครับ ถึงจะเห็น quest ของดอริมอกิมขึ้นมานะครับ ให้ผลิตชุดเกราะ นี่ปุ๊บแล้วก็รับ quest นะครับ ของ เทพผู้ล่วงลับ ใช่ไหมเออเนี่ยรับไปก่อน แล้วก็ของไปส่งเลยฮะ ส่งไปเลย ส่งไปเลย ปุ๊บนี่แล้วทีหลังเนี่ยไม่ใช่ทีหลังนี่เราจะเห็นอยู่ข้างหลัง เห็นไหมมันจะเป็นลูกไฟสีขาวอย่างนี้ ให้เรา ทำการกดผลิตชุดแล้วเราก็ดูแอนิเมชันสักครั้งหนึ่งค่ะว่า นี่ปุ้ง หุย เอฟเฟกต์แบบ สกาดแบบสกเลยกระจาดกระจายสกาดอะไรวะ เราก็มาส่ง ส่งของนี่ แล้วเราก็ได้มาแล้วครับ ชุดเกราะเทพผู้ล่วงลับนะครับผม วิธีการทำหรือวิธีการส่งเนี่ยก็ ก็ง่ายๆนะ แต่ว่ากว่าจะยัดคาวพาร์มาถึงขั้นสิบเนี่ย ก็ฟาร์มฟาร์มเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ แต่ว่ามันผมได้อาทิตย์ละเอ้ยวันละแปดสิบหกสิบอันผมก็เล่นมาเกือบเดือนกว่าละมันก็ สะสมมาจนถึงขั้นเจ็ดนี่แหละครับ แล้วก็จนทนไม่ไหวแล้วแล้วก็เลยซื้อเลย นี่ก็เปอร์เซ็นต์ตีบวกนะครับ อันนี้มันหนึ่งร้อยหนึ่ง fail มันก็ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับผม โอ้โอ้ลืมลืมเลย ยังไงก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปชอบวิดีโอนะครับยังไงก็ฝาก Discord ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ และอยากที่จะรู้ข้อมูลต่างๆของเกมหรือว่าสงสัยตรงไหนเนี่ยอยากจะเข้ามาถามนะครับ ก็ขอจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันยังใส่ลิงก์ใน description ไม่ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก็ฝากลิงก์ทวิตไปด้วยนะครับ ก็ stream นานๆทีปีหนครับยังไงก็รบกวนด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปวิดีโอ หรือว่าถ้าเกิดว่าขาดตกบกพร่องข้อมูลตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ติชมมาได้นะครับ หรือว่าอยากให้คลิปทำทำคลิปแนวไหนลองลองคอมเมนต์มาดูนะครับผมก็เท่าที่ทำไหวนะครับ ขอบคุณครับผม